และนี่ก็คืออีกหนึ่งผู้ประสบภัยจากการเข้าไปหาพระแสงอะไรก็ไม่รู้ในร้านอาหาร ที่เป็นบ้านของพวกหุ่นหมีผีกระต่าย และผองเพื่อนแฟนตาซีของพวกมัน จนเกิดเป็นการเอาชีวิตรอดให้ถึง6โมงเช้าให้จงได้ คุณมีตู้ให้ซ่อน คุณวิ่งหนีได้ แต่ทั้งสองอย่างที่พูดมาไม่มีประโยชน์เมื่อคุณวิ่งช้ากว่าไอ้พวกนี้ และแน่นอนผมเล่นไม่ผ่าน และหนีไม่ทัน คำเตือน เกมนี้ยังทำไม่เสร็จ และไม่เคย test มาในตลาด และไม่เคย test เลยเป็นเวลา 5 ปี จะเล่นเกมนี้ดีไหมเนี่ย มีให้กด Play กับ Exit งั้นกด Exit แล้วกัน Introduction เกมนี้ใช้เวลาเล่นประมาณ 15-20 นาที ต้องการข้าม Intro หรือเปล่า ข้ามดีไหม อ่ะ ดูสักหน่อยแล้วกัน ผมว่าเราข้ามดีกว่า นายได้ขยับเข้ามาสู่กับดัก แกถูกขังอยู่ในร้านอาหาร ไม่มีทางให้ออก ไม่มีทางหนี ร้านอาหารนั่นคือสถานที่ของพวกไซโคแพธยินดีต้อนรับสู่เฟรดแบร์และผองเพื่อน ที่ที่ความแฟนตาซีและความสนุกรออยู่ ฉันหวังว่านายจะมีความสนุกนะ แต่ฉันเชื่อว่านายมีศักยภาพโทมัส เริ่มเกมกันดีกว่า มาคุ้มมาดิโธ่กลัวที่ไหนมาฮะ เกมผีนี่แบบบอกเลยนะ easy สเลนดิน่าแกนยายแกรนนี่น่ากลัวกว่านี้เยอะ นั่นเสียงอะไร โอ้โหไม่ แล้วไหนอะคันโยกไอ้สวิตช์เราต้องไปกดตรงไหนเอ่ย เอ้ยกด F คืออะไร อ๋อ เปิดตู้ เหมือนกับว่ามันจะมีไอตัว animatronic ที่แตกต่างกันนะครับ ไอตัวนี้ก็น่าจะเดินสแกนหาไปทั่วนะ ถ้าเจอก็ไล่กระทืบ ส่วนในตัวที่อยู่บนเวทีก็ อันนี้ไม่ทราบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะ แม่งหันมาแล้วว่ะ ขออนุญาตไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดว่าวิ่งจะเป็นอะไรไหม ผมเห็นว่ามันมีตัวหนึ่งที่แบบเป็น stalker เวลาที่เราหันหลัง ขอแสดงความยินดี แกมีชีวิตรอดมาถึง 11 โมงได้ โอเค ขอบคุณที่ร่วมยินดีในความสำเร็จอันเล็กน้อยนี้นะครับ มีชีวิตรอดให้ถึง 6 โมง แต่ว่าก็ต้องไปเปิดสิ่งที่เรียกว่าคันโยก อย่างเช่นไอ้นี่ไงล่ะ แล้วทำไมเกมผมแม่งแหลกๆวะ สงสัยปรับภาพแบบ ultra เกินไป คอมแบบไม่ ultra หรือรับไม่ไหว เปิดตู้นะ เปิดตู้แบบหันหลังก็เท่ ฮัลโหล ไม่มีใครนะ เจ็บแวบ เรากดนั่งไม่ได้เหรอวะ เอ้ย ผ้าม่านปะเนี่ย แปลกๆถ้าเป็นสัญลักษณ์รูปตานี้แสดงว่าเราอยู่ในความมืด อ่ะ ไม่เลวนี่ 12 นาฬิกาแล้ว สู้ต่อไปโทมัสได้เลย เนี่ยแหละไอตัวเชี่ยนี่แหละที่ผมบอกว่ามันจะ stalker เราเวลาที่เราหันหลังนะอ่ะลอง test drive มาเปล่าวะ จะไปใจ มาหรือเปล่าฮึบจะไปไม่มา เฮ้ยไอตัว scanning horizon มาแล้วว่ะ ไอ ผมเห็นในคลิปเว้ย เรายืนอยู่ตรงนี้ มันเดินผ่านมา มันมองไม่เห็นเรา อะเฮ้ยเฮีย ในบอกไม่เห็น รอบ3โทรมา ตัดสาย ผมไม่อยากจะแหกปากมากเท่าไหร่เพราะว่า อยู่หอพักนะครับ มัน ไม่สมควรในการใช้เสียง แต่ว่าเมื่อเล่นเกมผี การที่คุณจะไม่แหกปาก มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ โหเสียงเดินแบบตับตับตับ ขออนุญาตพีค ไหนวะ ฮึบ โอเค ค่อยๆเดิน ตรงนี้ซ่อนตัวได้ อ๋อ มันอยู่ตรงนู้น มันจะเป็นโต๊ะเด็กหรือเปล่า มีลูกโป่งด้วย และห้องเนี้ย โอ้ my พระสงฆ์ตรงนี้เรายังปลอดภัย ชแวบ โอเค เฮ้ย ขอแสดงความยินดี รอดชีวิต เอ๊ะ นั่งทำไมก่อนนะ หันหลังจับจับ อะจู เอ๊ะหรือมันไม่เห็นผมหรือเปล่าวะ ลอง test drive รึบจับ ใช่ไหมรึบปุจบอ จุบแวบ ขยับจริงนะ แม่มขยับจริง ขออนุญาต ฮึบ ฮึบ มัน ค่อยๆคืบคลานเข้ามา เฮ้ยมันเล่นเกมอะไรวะเนี่ย มี โอเคนะ แล้วไอ้ตัวที่อยู่บนเวทีนี้คืออะไร นั่น มันมาแล้ว มึงอย่านะ มึงอย่านะโอ้ไอตัวสแกน โอเค เที่ยงคืนแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย มันมา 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 อีพออีเม ช่วยข่อยแน่ตรงนี้มีสวิตช์นะครับ แต่ว่า มันยังปกติอยู่ ค่อยๆเดิน เฮ้ย อย่าเด้อ โอ้โห ให้ตูไปไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วมืด มืดอย่างมาก ไม่น่าปรับภาพ ultra เลย คอมไม่ ultra รับไม่ไหว มีใครมาเปล่า ทำไม peek ไม่ได้ โห เกม lag อย่างเห็นได้ชัด ตรงนี้หลบได้ และไอตัว stalker อยู่ไหนวะ ฮึบบ่มีเด้อ เฮ้ย เงามา เงาใครวะ ฮึบ ขออนุญาต peek โอ้ เพิ่งบอกไปว่าห้ามแหกปาก น่าจะไม่มี item ให้ interact นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูบนโต๊ะมันมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มี โอเค ไปทำหน้าที่ของเรากันดีกว่าครับ ทำหน่อยเถอะว่า ใช้ชีวิตยังไงให้มันอยู่รอดได้ถึง6 โมง ฮึบ ไม่มีคน ชวบ ที่เดิมที่เรามาเจอไอ้สแกน QR code ไม่เห็นดอก ผมเนียนจะตาย มีตู้ให้หลบ แต่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันมา ชิบหาย หลบ โอเค แสดงความยินดี 11 โมงแล้วยังมีชีวิตรอด โอ้ย ชิป ชิป อุ้ย กด F โอ้โห ไปกดตัว E ก็ว่าอยู่มันกดไม่ติดวะ โอ้โห เข้ามาดูด้วย มา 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 อยู่ในตู้นี่แหละ เปิดดูเลยเนี่ย เปิดดูเดี๋ยวเจอทันที ขออนุญาตเช็คบางอย่างปึ๊บ โอเค ถ้าเราไม่โดนแสงที่หน้ามัน มันก็ไม่เห็นเรานะครับ ชวบ ไปเลย ไปเลย จืบเข้ามา ที่โถงการแสดงเวทีของใคร เราเดินเข้ามาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ตอนนี้ 11 โมง เหมือนเวลามันจะ แปลกๆ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน เฮ้ย กูตาย ถ้าเกิดว่าวิ่งน่าจะไม่มีเป็นอะไรวะ น่าจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมขออนุญาตเดินมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ห้องที่หลบเมื่อกี้ มันคงไม่มีไอเทมอะไรให้เราเก็บหรอกเนาะ เราแค่ต้องเอาชีวิตรอดให้ถึง6 โมง สวัสดี เดินมาตรงนี้ดิ เห็นเปล่า เฮ้ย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  อย่าเด้อ โอเค ตรงนี้ เฮ้ย เห็นปะเฮ้ย ยังไม่เห็นนะครับ ไอเทมป่ะ เฮ้ย อ้าว ไอเทมอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วมันเดินมาแล้ว ตรงนี้มืด โอเค รอด ไหนวะ เหมือนจะไปอีกทางหนึ่งแล้วหรือเปล่า ไอเทมอะไรไม่รู้ครับ อันนี้ผมเก็บมา ไหนวะ ค่อยๆเดินนะ เราต้อง แมปมันไม่น่าจะกว้างหรอกครับ น่าจะมีแค่นี้แหละ เฮ้ย ไอหมี ขออนุญาต test drive นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเดินไปใกล้ๆ จะเป็นอะไรไหม เอาไม่เป็นนี่หว่า อะไรกันล่ะครับเนี่ย แสดงว่าแกเป็นคนชอบตุ๋ยรู้ใช่ไหมเอ้ย ตุ๋ยหลังใช่ปะล่ะ เฮ้ยจะบ้า ไม่มา เฮ้ยจะบึด จะไอ สักฉากไหม ทำเป็นแบบพิกลพิการเดินไม่ได้ อย่าให้ โอเค 12 นาฬิกา เฮ้ย อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราโดนวิ่งไล่ แล้วเราวิ่งไปหลบที่ตู้เนี่ย มันจะหลบได้ไหม Test drive สิ เอ้ยสวัสดี ผมอยู่ฝั่งนี้ มาเปล่า มันไม่โดนแสงมัน ทำอะไรผมไม่ได้ มาเร็ว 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 เอาเป็นว่าเราวิ่งไม่ทันนะครับ การหลบที่ตู้ก็ไม่มีประโยชน์ แล้วจะทำมาให้หลบทำเพื่อ มา ไม่มา โอ้ย อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ เสียงเดินแบบดังโคตร ไปก่อนนะ ประโยคเดิมอีกแล้ว ขอแสดงความยืนดี ทำไมมืดจังเลยฮะ ขออนุญาตลอยหลังได้เปล่า ตบหัวแม่มดิ สักป้าบดี รำคาญ อย่านะ ติดอะไรวะ ติดอีหยังเนี่ยฮะ แสดงว่าถ้าถึงเวลา เที่ยงคืน ไอ้พวกบ้านนี่จะเดินออกมา ไอ้นี่ ค่อยๆขยับ ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย ไล่ตัวนี้คือ แม่งวิ่งไล่เลย เที่ยงคืนเรียบร้อย Time to วิ่งหนี แต่เราจะวิ่งทำไมในเมื่อเราวิ่งไม่พ้น เฮ้ย โอ้โห มาเร็วเกินนะลูกพี่ มาเร็วไปไหน ไอ้ชิปหาย